ครับร้อนนี้เจอกันแน่นะครับ American Bullfrog นะครับ เริ่มเข้าคู่หนึ่งคู่แล้วนะครับ ดูคู่อื่น อันนี้คู่ใครเนี่ยอ่าอันนี้ยังไม่มีคู่ อ่ามาหาคู่เร็ว อ่า หาคู่นี้นะ ครับก็เตรียมตัวนะครับก็ดูแล้วก็จะพร้อมแล้วนะครับ ครับท่านใดที่ชอบเรื่องราวของ อ่ากบนะครับอ่าติดตามกันได้นะครับ ไวๆนี้นะครับ ก็ ครับอยากให้นำเสนอ เรื่องราวของการเลี้ยงกบแบบไหนคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ